เราได้มาม่ารสเด็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมาม่าเกาหลี มีเห็ดแล้วก็ มีเห็ดชิตาเกะ เห็ดเข็มทองด้วยนะคะ แล้วเราก็จะมาโรย เครื่องปรุงที่เป็น ซอสของเกาหลีเนาะ ซอสพริกเผ็ด ได้เวลาโรยแล้วจ้า เพิ่มความสวยงาม พริกเผ็ดมากเนาะ ซอสพริก คือปกติเป็นคนไม่กินเผ็ดค่ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วจ้า มาม่าเกาหลีพี่น้อง มีเห็ดเข็มทองนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะจ๊ะเด้อมาเจอกันแล้วกับยายดวงสาวแก่นขอนจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้อากาศก็แย่ๆนะฝนตกแล้วก็ โอ้อากาศบ่ดีฝนตกทุกมื้อเลยจ้ะช่วงนี้ไปไสก็บ่ได้ ออกข้างนอกก็บ่ได้ขนาดเป็นช่วงที่ holiday แต่ว่า ก็ยังต้อง บักตัวอยู่เรือนพี่น้องจ้ากลับจากไปเที่ยวมาแล้วก็ ไปโดนบ่ได้จ้ะกลับมาแล้วก็มาเจอสภาพภูมิอากาศที่มันย่ำแย่ที่ฝนตกทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ เอาละจ้าบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเนาะพี่น้องก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันก่อนเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้มีแนวกินมาสู่พี่สู่น้องก็คือมาม่าเกาหลีใส่เห็ดเข็มทองเห็ดชิตาเกะ เนาะพี่น้องจ้าแล้วก็ราดด้วยซอสพริกเผ็ดของเกาหลีเผ็ดแรงอีหลีเป็นคนบ่กินเผ็ดพี่น้องจ้าแต่ว่า มื้อนี้เพื่อพี่เพื่อน้อง <laughs> รอดบ่รอดก็ค่อยเบิ่งต่อกันเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นคนบ่กินเผ็ดต้องบอกไว้ก่อนเลยแต่ว่าพริกมันเผ็ดแรงอีหลีจักสิรอดบ่รอดดอก บ่รอดก็น้ำลายไหล น้ำลายไหล เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนลืมเอาน้ำมาพี่น้องจ๋าอ่ะมาแล้วพี่น้องจ๋ามาต่อกัน ไปเอาน้ำมาก็มา แล้วก็มีกิมจิกับแกล้มนำจ้ะพี่น้องจ๋า มักกินกิมจิรสเนี่ย รสชาติมันหอมหวาน เนาะเดี๋ยวเอามาเทคนป่นใส่กันเนาะพี่น้องจักหน่อยก่อน มันเผ็ด พุ่นน่ะโอ้พี่น้องจ๋า ลวงพริกข่อย โอ้อันมาม่าข่อยซั่วสิตั้งกล้องได้พี่น้อง กับข้าวแห้งก่อนพอดี โอ้ย โอ้ยย้านมันดีดเข้าตาเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้รอดบ่รอดกะว่ากันค่อยว่ากัน <laughs> เพราะว่าเผ็ดอีหลี โอ้ย ก็คือสิบ่กินให้เบิดดอกพี่น้องจ๋า ได้กลิ่นพริกแฮง เห็ดจ้ะ เห็ดชิตาเกะ เผ็ด <coughs> เห็ดเข็มทองก็แยกบ่ออกเลยกับเส้นสีเดียวกันเลยพี่น้อง เผ็ด <coughs> แต่ว่ารสชาติแซ่บอีหลีเนาะ ซอสเผ็ดเกาหลี เผ็ดแฮง เผ็ดอีหลีพี่น้องจ๋า <coughs> เผ็ดแต่เริ่มต้นเลย <coughs> คนบ่กินเผ็ดเนี่ย กิมจิมาแกล้มก่อน อ๋อ <coughs> เผ็ดแต่เริ่ม <sighs> อ๋อ <coughs> กิมจิซอย <laughs> คนบ่ค่อยกินเผ็ดพี่น้อง น้ำตาแตก พักเบรกก่อนพี่น้องจ้าพักเบรกก่อน <coughs> ซอสพริกเผ็ด คือสิบ่เอาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เผ็ดแฮง <coughs> เบิดบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ยำมาดีเข้าตา เผ็ดแฮงพี่น้องจ๋า อ๋อพี่น้องเผ็ดแฮงอีหลี บ่ไหวแล้วขออนุญาต ขอตัวก่อนพี่น้องจ๋า เผ็ดแฮง น้ำหูน้ำตาไหลแล้วพี่น้อง กิมจิก็ช่วยไม่ได้ <laughs> พ้อกันใหม่มื้อหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เผ็ดอีหลี <laughs> จนกล่าวลาสิบ่ถึงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน <laughs> เผ็ดแฮง บ๊ายบายจ้า บ่ไหวแล้ว